กัดนะ พัดลมกัดใครอ่ะ โอ้ กัดนะ อุ้ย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  โอ้โหกัดเลยลูกกัดเลยเหรอ กัดเลยเหรอ กัดมือเหรอเลือดออกเลยเหรอ ฮะ เลือดออกเลยเหรอ โอ้กัดนะ เออกัดนะ โอ้กัดกัดกัด กัดมือเลย อุ้ยอุ้ยกัดพ่อกัดพ่อกัดพ่อแล้ว โอ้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 กัดนะ กัดนะ
อื
เร็ว กัดนะ อุ้ยกัดมือนั่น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  พัดลมจะกัดมือนะโอ้นั่นนั่นนั่นลองลองลอง พัดลมแห่งบ่มีอันนี้ด้วยนะ เจ้า
ไม่ต้องไม่ต้องขึ้นไปลูกไม่ต้องขึ้นไป
มานี่มานี่มาดูการ์ตูนนี่
ไม่ต้องขึ้นไปนะ
โชคไม่เอาลูก มาเร็วๆ มาเร็วมาเร็ว เร็ว มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว ตัดนะ โอ้โชค เออนี่ผลงานของเพชรโชค กัดนะ กัดนะ